ดูดวงชาวราศีธนู ไม่ต้องไปไหนแล้ว หนีไปไหนท่านก็รวย อย่าหลบหลีกเลย ปัญหาต่างๆ แก้ไขซึ่งซึ่งหน้าไปดีกว่า โชคชะตาของท่านหนีไปไหนก็รวย เพราะว่าดวงชะตาเป็นคนกล้าหาญ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ชาวราศีธนูไม่ต้องหนีหรอกครับ หนีก็คือหนีศัตรูหมู่มารนะ ท่านอยู่ไปไหนท่านก็รวยนะครับผมต้องเจออยู่แล้วรวยศัตรูหมู่มารรวยด้วยคุณงามความดี ยิ่งสร้างคุณงามความดีมากเท่าไหร่ท่านต้องยิ่งเจอศัตรูหมู่มารเพราะฉะนั้นไม่ต้องหนีครับ ท่านอยู่เฉยๆยังไงก็ต้องเจอ ครับผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับคนหมั่นไส้อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีโอ้โหโดนจัดหนักจัดเต็ม มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษา ท่านจะได้พบเพื่อนเก่าในสมัยเด็กจะเข้ามาพูดคุยเจรจาต่อรองการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับผมราชาแห่งถ้วยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองอันยิ่งใหญ่ นะครับท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมองการไกลถึงอนาคต จะได้ปรับปรุงแก้ไขกับปัญหาต่างๆนะครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะรับทรัพย์โดยโชค นะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาทำให้ท่านสนับสนุนตัวท่าน นะครับแต่การชิงไหวชิงพริบเพื่อจะเอารัดเอาเปรียบตัวท่านเกิดขึ้นในหมู่ของท่านนะครับหมู่คณะนะครับเพราะฉะนั้นท่านจงเป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้ในที่นี้ก็หมายความว่าท่านจงให้เขาไปเถอะ นะครับให้เขาไปเถอะ นะครับพอให้แล้วนะครับเขาจะได้ไม่ต้องคิดมากนะครับเขาจะมองว่าท่านไม่ใช่ศัตรูของเขา นะครับแต่ว่าถ้าท่าน นะครับจะรับกับเขาอย่างเดียวนะครับจะปะทะจะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนานั่นไม่ใช่เหตุผลที่ดีเลย ที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จจะยิ่งทำให้มีศัตรูมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆอยู่เงียบๆไม่ต้องพูดอะไรมาก นะครับเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคอย่างเดียวม้าพยองความกล้าได้กล้าเสียจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายโชคชะตามีการชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้ จิตใจที่อ่อนโยนจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สวัสดีครับ